สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กค่ะ เมนูวันนี้ก็แซ่บอีกแล้วนะคะ กับข้าวบ้านๆค่ะ อร่อยอีกแล้วแน่นอนค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ เมนูของป้าเล็กวันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็หน่อไม้ค่ะอันนี้พ่อให้มานะคะ จากลพบุรีค่ะ แล้วก็จะมีผักลวกนะคะ ผักบุ้งค่ะ อันนี้ก็มาจากลพบุรีนะคะ แล้วก็ยอดฟักทองค่ะ น้องสะใภ้เก็บมาให้นะคะ จากลพบุรีอีกเช่นกันค่ะ มะเขือต้ม ปลาทูทอด ลิ้นฟ้าหรือว่าผักเพกาเนาะมะเขือเปราะค่ะ แล้วก็แตงกวาค่ะ แซ่บแน่นอนใช่ไหมคะ แค่เห็นก็แซ่บแล้วค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะคำแรกเนาะขอชิมหน่อไม้ก่อนเลยนะคะ หน่อใหญ่มากทุกคนนี่นะคะ นี่ บุ้มโอ้เห็นไหมคะ นี่โอ้โห น้ำจวก หน่อใหญ่จริงๆค่ะป้าเล็กต้มนานมากเลยเนาะตั้งใจนะคะ ที่จะต้มทั้งหน่อเนาะอยากได้บรรยากาศฉีกหน่อไม้ จิ้มน้ำพริกกะปินะคะคำแรก อร่อยมากทุกคน อร่อยแล้วอร่อยจริง หน่อไม้หวานมาก ลืมถามนะคะว่าเป็นหน่อไม้อะไร หน่อไม้ไผ่มั้งสุดยอด ดูดิผักบุ้งนา ลวกแล้ว ผักเพกานะคะ อันนี้ต้มนะคะ กินกับน้ำพริกกะปิมันอร่อยมากทุกคน ลูกกำยาน นี่นะคะ อันนี้ก็ต้มแล้วค่ะ กินดิบๆแล้วแล้วมากินแบบต้มมั่ง ยอดฟักทอง สดๆนะคะ น้องเดินไปเก็บมาจากหลังบ้านเมื่อวาน ยอดฟักทองกับน้ำพริกกะปิ กิน อร่อยมาก <laughs> ยอดฟักทองอร่อยมากทุกคน หวานนี่มีลูกเล็กๆยอดฟักทองนะคะ มีลูกเล็กๆติดอยู่ด้วย มะเขือส้ม อร่อยมาก หวาน บุ้ง อร่อยมากทุกคน อิ่มแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิปลาทูทอดกับผักลวกนะคะ ผักสดๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า กับเมนูแซ่บๆช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กค่ะ